สวัสดีสวีดัสอันยองหนีฮาว
โอ้โห ทักทายกันหลายภาษาเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเหล่าซือมายด์เช่นเคยอีกแล้วค่ะ เด็กๆหลายๆคนอาจจะเดาถูกกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าวันนี้เหล่าซือมายด์จะมาสอนเรื่องอะไร ตุ้ยล่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้เหล่าซือมายด์จะมาสอนเรื่อง 动物 动物 หรือแปลว่าสัตว์ในภาษาจีนค่ะ เด็กๆอาจจะชอบสัตว์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมา น้องแมว น้องหมู หรือน้องอะไรต่างๆมากมาย แต่เด็กๆอาจจะยังไม่ทราบว่าสัตว์ต่างๆที่เด็กๆชอบในภาษาจีนนั้นพูดว่ายังไง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว跟老师们学习动物吧。
狮子，狮子 สิงโต 猴子，猴子 ลิง 牛牛 วัว 水牛，水牛 ควาย 鸡鸡 ไก่ 猪猪 หมู 大象大象 ช้าง หมา หมา ม้า ยา ยา เป็ด โก โก สุนัข 猫猫แมว 老虎老虎เสือ เหนียวเหนียวนก หยางหยางแกะ 山羊山羊แพะ 青蛙青蛙กบเรามาดูที่ประโยคสนทนากันบ้างนะคะ เริ่มจากประโยคคำถาม你喜欢什么动物你喜欢什么动物你แปลว่าเธอหรือคุณ喜欢แปลว่าชอบ什么อะไร动物สัตว์ รวมกันเป็น你喜欢什么动物แปลว่าเธอชอบสัตว์อะไรนั่นเองค่ะคำตอบของคำถามที่ถามว่าคุณชอบสัตว์อะไรในภาษาจีนนั้น ให้เราขึ้นต้นด้วยคำว่า我喜欢我喜欢我แปลว่าฉัน喜欢แปลว่าชอบ我喜欢ฉันชอบ แล้วตามด้วยคำศัพท์ของสัตว์แต่ละชนิดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น แมว แมวในภาษาจีนคือคำว่าเมาเมารวมกันเป็น我喜欢猫我喜欢猫ฉันชอบแมวค่ะหรือเด็กๆอาจจะชอบสุนัข ฉันชอบสุนัขพูดว่า我喜欢狗我喜欢狗แปลว่าฉันชอบสุนัขค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ มีสัตว์ตัวไหนที่เด็กๆชอบกันบ้างเอ่ย ถ้าเด็กๆชอบสัตว์ตัวไหนสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปของเหล่าซือได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เหล่าซือก็ต้องลาไปก่อน เหมือนเดิม เหล่าซือไม่ลืมที่จะพูดคำว่า希望你们认真学习呀再见。